你就是梦境，白了情缘，才会有悲欢离合，阴晴圆缺。
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเล่นเกมโรมานะครับ เป็นเกมตำนานก็ว่าได้นะครับ เราดูนะครับกดครั้งละ30 บาทนะครับผม ไปครับดูเรื่อยๆนะ มาครับ โบนัสล้วนๆเลยโบนัสล้วนๆเลย โบนัสโชว์ล้วนๆเลยนะครับแต่ไม่ได้เข้านะครับ จัดไปครับขวานมาครับหอยมาครับ ไม่ทำไมไม่เป็นอาหุ่นนะครับอาหุ่นนะครับ ไปครับผม ลงทุนมา 5,000 กว่าบาทนะครับกดครั้งละ30 บาทนะ ไปครับไปในเรื่องของผมนะครับ จัดไปย้ายเสียนะครับ นะครับนะครับไม่ได้ครับ free spin ได้5ขึ้นไปหรือถึง6นะครับมันจะได้ free spin กดฟรีเลยนะครับแต่จะคงไม่ถึงไหมครับ2นะครับ ได้แค่2นะครับ ไปต่อครับไปครับ1ครับหอยครับ1ครับ2ครับ เป็นวิน2ครับได้แค่2อีกนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ มา20หายไปอีกนะครับ อยากจะเข้าโบนัสจริงๆเลยครับดูครับโบนัสจะเข้าไหมวันนี้นะครับ ไปแบบเร็วๆเลยนะครับจัดไปนะครับจัดกันไป โบนัสเกือบไปครับเมื่อกี้เกือบไปนะครับแล้วก็ได้3แล้วนะ3แล้ว ไม่4นะ จะได้มาครับ ดูไปต่อนะครับ มีสิงโต มีเบือกหอยนะครับ ขวาน กับอาวุธนะครับขวานกับดาบนะ มันจะมีสิงโตและองุ่นก็แจกันนะ หรือบ้านเราเรียกเหยียกครับเหยียก นะครับดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ ได้3วินนะ จะได้ครับไปถ้าเมื่อกี้ถ้าเป็นอีก1วินนะครับได้ free spin นะครับได้ฟรี1ครับโอ้โหโบนัสเข้าพูดถึงนะครับ ไปนะครับเนี่ยไปนะครับ <coughs> เราไปฟันสิงโตนะครับ มาดูนะครับว่าจะยังไงนะครับผมเลือกอัน2นะไปครับดาบคู่ครับเยื่อ1ครับนั่นครับ600 บาทครับ ฟันเข้าไปนะครับ ไปต่อครับไปต่อนะครับ ผมเลือกอันที่1นะครับอันนี้1ดาบเปี้ยเข้าอีกแล้วนะครับผมมาอีก300นะครับผม สุดครับสุดครับไปกันต่อเลยนะครับ ครับ อันที่สองครับ ไม่โดนนะ ไม่โดนนะ ขอเลือกสองอีกทีครับ เป็นโลครับมันให้สิงโตโจมตีแล้วมั่งนะครับ ได้มา990นะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ ขอเลือกอันที่หนึ่งครับ ดาบหนึ่งครับ หลบอีกแล้วครับผม ขอเลือกอันที่สามครับ ดาบควบรอบนี้ ไม่โดนครับ ไม่โดนอีกแล้วครับ สามย้ำครับ โดนครับมาครับ ได้มาอีก300นะ เป็น1,290 บาทนะครับ ผมลงทุนไป5,000 บาทนะ ปุ๊บ อันที่สามอีกทีครับ โดนอีกแล้วครับ เอามาอีก300ครับผม สุดครับ สุดครับ ตอนนี้มี 1,500แล้วครับ ผมขอกดอันที่สองครับ โลจบเกมครับผม จบครับ ได้มา1,680 บาทนะ จบเกมนะครับ อันนี้ก็ผมขอเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ ขอครับสวัสดีครับ